สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับภาษาไทยบายครูตาลนะคะ วันนี้ครูตาลจะมีเรื่องใดมาสอนนักเรียนนั้นไปติดตามรับฟังและรับชมได้เลยค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของเครื่องหมายวรรคตอน เครื่องหมายวรรคตอนก็คือเครื่องหมายที่ใช้ประกอบตัวอักษร ตัวเลข คำ วลี ประโยค หรือข้อความ เพื่อสื่อความหมายให้ชัดเจนยิ่งขึ้น เครื่องหมายแรกนะคะก็คืออัศเจรี เครื่องหมายอัศเจรี หรือเครื่องหมายตกใจนั่นเองนะคะ เด็กๆลองอ่านดูนะคะ อัศเจรี หรือเครื่องหมายตกใจ หน้าที่ของเขาจะใช้วางไว้หลังคำอุทาน เช่น โอ๊ย เห็นไหมคะ มีคำว่าโอ๊ย แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายอัศเจรี เจ็บจัง โอ๊ย เจ็บจัง อุ๊ย ใครมา เห็นไหมคะ จะมีเครื่องหมายวางอยู่ ต่อไปเครื่องหมายที่2 มีลูกน้ำ2ตัวอยู่ด้วยกัน เด็กๆรู้ไหมคะว่าเครื่องหมายนี้เรียกว่าอะไร บุพสัญญา บุพสัญญานะคะ หรือเครื่องหมายละนั่นเอง หน้าที่ของเขาก็คือใช้เขียนแทนคำหรือกลุ่มคำซึ่งอยู่ในบรรทัดเหนือขึ้นไป โดยที่เราจะไม่ต้องเขียนคำนั้นซ้ำนะคะ ก็คือการเขียนซ้ำคำข้างบนนั่นเอง เช่น พัดสอน อ่านว่าพัดสอน ดุสิต ใส่เครื่องหมายบุพสัญญาไปเลย เราไม่ต้องเขียนคำว่าอ่านว่าใส่เครื่องหมายบุพสัญญาเลย แต่เวลาอ่านให้เราอ่านคำข้างบนที่เราซ้ำลงมาด้วย ดังนั้นตรงนี้เราจะอ่านว่า ดุสิต อ่านว่าดุสิต อร่อย อ่านว่าอร่อย เครื่องหมายถัดไปค่ะ ลูกน้ำตัวเดียว ลูกน้ำตัวเดียวนะคะ เราเรียกว่าจุลภาคนะคะ จุลภาคหรือเครื่องหมายลูกน้ำนั่นเอง หน้าที่ของเขาก็คือ 1. ใช้ขั้นคำในการเขียนบรรณานุกรม 2. ใช้ขั้นจำนวนตัวเลขจากหลักหน่วยไปทีละ3หลัก ดูตัวอย่างนะคะ ถ้าขั้นคำในบรรณานุกรม เด็กๆจะเคยพบเจอแล้วใช่ไหมคะ เวลาที่เราเขียนรายงานนะคะ ก็จะมีอนุมานราชโทน มีเครื่องหมายลูกน้ำตามด้วยตำแหน่งพระยานะคะ 2 ใช้ขั้นตัวเลขนะคะ เด็กๆเห็นเลข2เห็นเลข5 0 0ไหมคะตัวนี้ก็ขั้นมา3หน่วยใช่ไหมคะหลักหน่วยหลัก10แล้วก็หลักร้อยถูกไหมตรงนี้เราจะอ่านว่า 2,500 ตัวนี้ล่ะ 47,000 ตัวนี้ล่ะ 100,000 ใช่ไหมคะแต่ถ้า1ล้านเราก็จะมีตัวลูกน้ำขั้นอีก1จุดถูกต้องไหมคะ ต่อไปเครื่องหมายนี้ง่ายมากเลยเครื่องหมายไม้ยมกนะคะไม้ยมกออกเสียงอะสั้นๆนะคะไม้ยมก ใช้ซ้ำคำวลีและประโยคเจอได้3อย่างนะคะก็คือดูตัวอย่างแรก เด็กเด็กวิ่งเล่นเวลาเห็นไม้ยมกนะคะเราให้อ่านซ้ำคำหน้านะคะอ่านว่าเด็กเด็กวิ่งเล่นอันนี้คือซ้ำคำนะคะ ตรงนี้เขาชนะแล้วตามด้วยคำไม้ยมกนะคะเราอ่านว่ายังไงเขาชนะแล้วเขาชนะแล้วคือซ้ำไปเลยซ้ำกลุ่มคำไปเลย นะสุดท้ายวันหนึ่งตามด้วยเครื่องหมายไม้ยมกฉันต้องทำงานเยอะมากเวลาอ่านว่ายังไง วันหนึ่งวันหนึ่งฉันต้องทำงานเยอะมากเห็นไหมคะก็จะซ้ำคำกลุ่มคำตัวหน้าเหมือนเดิม ต่อไปเครื่องหมายนี้มีชื่อว่าเครื่องหมายทับนั่นเอง ใช้แบ่งเลขที่แล้วก็ใช้แบ่งวันเดือนปี ถ้าเราใช้แบ่งเลขที่จะพบเจอได้ยังไงบ้างคะ บ้านเลขที่ 32/1 ห้องป.6/2 แปลว่าถ้าเราใช้แบ่งเลขที่เราจะต้องออกเสียงเครื่องหมายนี้ว่า ทับนั่นเองนะคะแล้วถ้าใช้แบ่งวันเดือนปีล่ะ มี 20 ทับหรือเปล่า 20/6/2563 หรือเปล่ามาดูกัน เขาบอกว่าถ้าใช้แบ่งวันเดือนปีให้อ่านว่า วันที่ จุดๆเดือนจุดๆปีพุทธศักราชดังนั้นข้อนี้เราจะอ่านได้ว่า วันที่ 20 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2563 เราไม่อ่านทับนะคะถ้าใช้แบ่งวันเดือนปีถ้าใช้แบ่งเลขที่ให้อ่านว่าทับแต่ถ้าใช้แบ่งวันเดือนปีเราไม่อ่านว่าทับนะคะ ต่อไปเครื่องหมายจุดคุ้นๆไหมคะเหมือนเราได้เรียนมาแล้วเครื่องหมายจุดเรียกว่าอะไรคะ มหัพภาคนะคะมหัพภาคหรือจุดนั่นเอง1ใช้เขียนอักษรย่อหรือคำย่อ 2ใช้เขียนหลังตัวเลขเพื่อบอกลำดับ 3ใช้ขั้นตัวเลขเพื่อบอกเวลา และ 4ใช้เป็นจุดทศนิยมเพื่อแบ่งหน่วยเงินตรานะคะมาดูตัวอย่างกันค่ะ ถ้าเราเห็นพอจุดสอจุดนะแน่นอนเป็นกำกับอักษรย่อแน่นอนถ้าเราเห็นคำนี้ให้เราอ่านคำแบบเต็มนะคะดังนั้นเวลาเจอพอจุดสอจุดให้เราอ่านออกเสียงเต็มๆเลยว่าพุทธศักราชนะคะ มี1จุด2จุด3จุดอันนี้แบ่งข้อแน่นอนข้อ1ข้อ2ข้อ3ใช่ไหมคะถ้าแบ่งเป็นข้อค่ะ ให้เราอ่านแต่ชื่อตัวเลขไปเลยแต่ถ้าเป็นกอไก่ขอไข่คอควายเหมือนตัวเลือกเวลาเด็กๆทำข้อสอบใช่ไหมคะเราไม่ต้องอ่านออกเสียงจุดไม่ต้องอ่านออกเสียงอะไรทั้งสิ้นก็อ่านตัวเลขข้างหน้าไปเลยเช่นข้อ1ข้อ2ข้อ3หรือกอไก่ขอไข่คอควายแบบนี้ได้เลย แต่ถ้า มันมีเลขขั้นล่ะคะ อ่านว่ายังไงอย่างตัวอย่างข้อนี้ข้อที่3นี้ 1.1 ถูกไหมบอกข้อย่อย 1.2 ถ้ามันมีข้อย่อยค่ะให้อ่านออกเสียงว่าจุดนะคะ ข้อที่4ค่ะอันนี้มีเลข8มีจุดมี3 0เนาะ อ่านว่ายังไงดีบอกเวลาแน่นอน ถ้าเป็น ใช้ขั้นตัวเลขเพื่อบอกเวลานะคะให้เด็กๆอ่านข้างหน้าว่านาฬิกา ข้างหลังจุดให้อ่านว่านาทีตัวอย่างนี้ก็จะอ่านออกเสียงได้ว่า 8:30 น. 8:30 น.ส่วนข้อสุดท้ายค่ะ เป็นหน่วยเรื่องเงินแล้วมีคำว่าบาทใช่ไหมคะมี 40.50 บาทนะคะอ่านว่ายังไงเอ่ย ถ้าเป็นจุดทศนิยมนะคะในเรื่องของเงินตรานะคะให้เราอ่านข้างหน้าว่า40 บาท 50 สตางค์40 บาท 50 สตางค์นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเครื่องหมายอะไรคะเด็กๆรู้จักกันในนามว่าเครื่องหมายวงเล็บใช่ไหมเขามีชื่อเต็มนะชื่อว่าณขลิขิตณขลิขิตหรือวงเล็บนั่นเอง 1. ใช้เขียนกับตัวเลขในโจทย์วิชาคณิตศาสตร์ 2. ใช้เขียนกำกับข้อความที่ต้องการอธิบายเพิ่มเติม ดูตัวเลขนะคะ ตัวเลข มีวงเล็บมีเลข3มีบวกมี2มีวงเล็บมีคูณมี5มีเท่ากับมีเครื่องหมายคำถามถูกไหมเขาบอกว่าให้อ่านว่าวงเล็บเปิดและวงเล็บปิดดังนั้นเมื่อเห็นโจทย์ข้อนี้เราจะอ่านได้ว่า วงเล็บเปิด3บวก2วงเล็บปิด คูณ5เท่ากับเท่าไหร่ ต้องอ่านวงเล็บเปิดกับวงเล็บปิดด้วยนะคะ ต่อไปข้อที่2เขียนกำกับข้อความที่อธิบายเพิ่มเติม ตัวอย่างเช่น เจ้าพระยาพระคลังมีวงเล็บตามด้วยหนใช่ไหมคะเขาบอกว่าถ้าอธิบายเพิ่มเติมให้อ่านออกเสียงว่าวงเล็บเฉยๆตัวอย่างเช่นเจ้าพระยาพระคลังวงเล็บหน เจ้าพระยาพระคลังวงเล็บหน ต่อไปค่ะเป็นเครื่องหมายอะไรคะขีดสั้นๆเครื่องหมายลบหรือเปล่า เครื่องหมายนี้เราเรียกว่ายัตติพัง ยัตติพังนะคะใช้ทำอะไรบ้าง 1. ใช้เขียนแยกคำอ่านของคำ ใช้เขียนแยกคำอ่านของคำ 2. ใช้เขียนละตัวเลขและตัวอักษร 2. ใช้เขียนละตัวเลขและตัวอักษร ตัวอย่างเช่น ผจญภัยอ่านว่าผจญภัยไปเลยนะคะไม่ต้องอ่านชื่อเครื่องหมายเลยนะอ่านขีดเฉยๆโดยที่เราไม่ต้องอ่านชื่อเครื่องหมายเลยแต่ถ้าเป็นข้างล่างค่ะใช้ละตัวเลขและตัวอักษรเขียนกเครื่องหมายยติพังพอให้เด็กๆอ่านออกเสียงว่าถึง ดังนั้นข้อนี้จะอ่านว่าเขียนกอไก่ถึงพอนกฮูกเท่านั้นเอง ค่ะเป็นยังไงบ้างคะในเรื่องของเครื่องหมายวรรคตอนไม่ยากใช่ไหมคะเด็กๆสามารถดูวิดีโอซ้ำนะคะหรือไม่ก็ดูหนังสือควบคู่ประกอบการทำใบงานไปด้วยนะคะแล้วพบกันในสัปดาห์หน้าค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ